ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป ร้อยศพฆ่าแม่งยังชิวโอ้โหยิงกันมันชิบหาย
Basic, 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 basic,
สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวหนังให้ท่านผู้ชมได้รับฟังอีกเช่นเคยนะฮะก็เป็นการรีวิวแบบสไตล์บ้านๆกับผม Mr.Glass คอเป็นหนังและในคลิปนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง John Wick Chapter ทู แรงกว่านรก สอง เป็นหนังภาคต่อที่ใครหลายๆคนก็คงจะคาดไม่ถึงอยู่เหมือนกันนะครับว่าภาคแรกเมื่อสามปีที่แล้วตอนที่ฉายเนี่ยทำรายได้ถล่มทลายและหนังเนี่ยดังกันเปี้ยงป้างด้วยการที่ใส่หมาเข้ามาแล้วหมาโดนฆ่าพระเอกเลยโมโหไปล้างแค้นแก๊งมาเฟียอะไรอย่างนี้นะฮะไอ้พล็อตเรื่องตรงนี้นะครับทำให้หนังเรื่องนี้ดังถล่มทลายมากๆนะฮะในโลกออนไลน์ก็มีวลีล้อเลียนกันอยู่พักนึงนะฮะหมาฆ่าใครอย่าแตะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นการชุบชีวิตเฮียคีนูรีฟที่แบบตกอับจากการแสดงมาหลายปีเลยมาแสดงหนังเรื่องนี้แจ้งเกิดกลับมาอีกครั้งนะฮะประมาณนั้นภาคแรกดังขนาดนี้มีหรือที่ว่า Summit Entertainment บริษัทผู้ผลิตหนังเรื่องนี้จะไม่ทำภาคสองต่อนะฮะก็จัดภาคสองมาให้แฟนๆได้รับชมกันอีกในปีนี้แล้วในภาคนี้ก็ยังได้ผู้กำกับคนเดิมจากภาคแรกอย่างแชด สตาร์เฮสกี้มากำกับดูแลการผลิตความบู๊ความมันเช่นเคยนะฮะก็มาถึงเนื้อเรื่องย่อกันบ้างนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้จะดำเนินเนื้อเรื่องต่อจากภาคก่อนเลยนะฮะเมื่อ John Wick สามารถแก้แค้นให้หมาสุดที่รักได้สำเร็จแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงต้องอยู่ในเส้นทางนักฆ่าบ้าระห่ำต่อไปเมื่อมีเหตุการณ์บีบให้เขาต้องกลับสู่วงการอีกครั้งหลังอดีตเพื่อนร่วมงานวางแผนที่จะยึดครองสมาคมลับของนักฆ่านานาชาติจากพันธสัญญาเลือดทางเดียวที่เขาจะสะสางเรื่องนี้ให้จบได้จึงต้องเดินทางไปมหานครกรุงโรมพร้อมกับเผชิญหน้ากับนักฆ่าและกำจัดเป้าหมายของภารกิจให้จงได้นะฮะถ้าไม่ทำตามสัญญาของอดีตเพื่อนแล้วเนี่ยจอห์นจะอยู่ไม่ได้นะฮะต้องแบบโดนบังคับไปทำอย่างเดียวอะไรทำนองนั้นนะฮะจอห์นจะทำภารกิจนี้สำเร็จได้หรือไม่ยังไงก็ต้องไปติดตามกันนะครับกับ John Wick Chapter ทู แรงกว่านรก สอง ก็มาถึงความรู้สึกหลังจากที่รับชมหนังเรื่องนี้บอกเลยนะครับว่ามันมากเดือดมากวู้ฮู้สะใจสิ่งแรกที่ขอชมเรื่องนี้ก็คงหนีไม่พ้นจุดดีจุดขายในเรื่องนั่นแหละครับก็คือฉากแอคชั่นนี่เลยภาคแรกเนี่ยทำได้ดียังไงภาคสองยังคงรักษามาตรฐานไว้สูงได้เหมือนเคยนะฮะเผลอๆเอาจริงๆเนี่ยมาตรฐานฉากแอคชั่นเนี่ยภาคนี้จะดูสูงขึ้นซะด้วยซ้ำนะฮะภาคก่อนเนี่ยที่ดูเนี่ยคิดว่าเดือดแล้วนะฮะภาคนี้เดือดดานหนักกว่าเก่าอีก <laughs> สุดยอดสำหรับภาคนี้นะฮะทุกๆซีนทุกๆฉากคิวบูฉากแอคชั่นเนี่ยก็ยังดูแล้วระทึกตื่นเต้นสะใจในแบบอารมณ์หนังภาคแรกอยู่เลยนะฮะคือฉากยิงกันเนี่ยยิงกันแบบนัวสุดๆนะฮะเสียงปืนดังนี่ปัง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  ปังแบบโอ้โหซาวเข้าหูทีนี่กระแทกเข้าหูแบบสุดๆอ่ะคือใครที่ชอบหนังแอคชั่นแล้วแบบชอบการยิงกันดวลปืนอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ตอบโจทย์ได้แบบสุดๆแล้วนะเพราะว่าเสียงปรุงเสียงปืนอะไรอย่างเงี้ยมันกระแทกเข้าหูแบบสะใจคอแอคชั่นมากๆการยิงกันแค่นั้นยังไม่พอนะฮะภาคนี้เรายังจะได้เห็นการต่อสู้ด้วยมือเปล่าเพิ่มเติมมาหลายๆฉากอีกด้วยนะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าทำเอาลุ้นซะเยี่ยวเหนียวเหมือนกันนะฮะโอ้ฉากสู้ด้วยมือเปล่านี่มันเป็นอะไรที่แบบลุ้นซะแบบแทบลืมหายใจเลยนะสมจริงมากฮะต้องบอกว่าทำเอาได้ลุ้นอยู่มากพอสมควรเลยแหละนะฮะสำหรับการสู้ด้วยมือเปล่าในหนังเรื่องนี้อาจจะได้เคยเห็นฉากการสู้ด้วยมือเปล่าในหลายๆเรื่องนะฮะแต่เรื่องนี้ทำได้แบบลุ้นมากๆนะฮะไอตอนต่อสู้ที่แบบมันเสียงเงียบๆแล้วไม่มีดนตรีมาประกอบอะไรเงี้ยเรื่องนี้ทำได้ดีมากแล้วแบบลุ้นตัวโก่งเลยนะฮะสุดๆแล้วอ่ะเป็นหนังแอคชั่นที่แบบครบเครื่องมากๆนะฮะทั้งยิงทั้งฟัดอะไรเงี้ยมาหมดเลยนะฮะก็ต้องบอกว่าความในใจของผมไม่ได้ดูหนังแอคชั่นที่มันๆอะไรแบบนี้มาหลายปีแล้วนะฮะเรื่องนี้แม่งจัดเต็มสัตว์เลยในเรื่องแอคชั่นแต่ในส่วนข้อเสียเล็กๆของผมก็มีอยู่บ้างนะฮะแม้ว่าการเล่าเรื่องเนื้อเรื่องจะทำออกมาได้ดีก็จริงนะแต่แบบความรู้สึกแล้วถือว่าบทหนังก็โอเคแต่การดำเนินเรื่องช่วงแรกเนี่ยมีความน่าเบื่ออยู่นิดๆหน่อยๆนะฮะบางคนเนี่ยใครเพลียๆเข้าไปดูเนี่ยช่วงแรกอาจจะแบบพาหลับได้เลยผมว่าเนื้อเรื่องเนี่ยดำเนินเรื่องคล้ายๆสไตล์ภาคแรกนะฮะคือภาคแรกมีความรู้สึกการดำเนินเรื่องแบบไหนภาคนี้ก็ยังคล้ายๆเดิมนะมันรู้สึกเหวงๆแบบแปลกๆนะฮะก่อนฉากแอคชั่นก่อนจัดเต็มเนี่ยมันจะมีความรู้สึกน่าเบื่อสักนิดไอ้ตรงนี้แหละถ้าปูเรื่องแล้วแบบมันน่าสนุกแล้วแบบน่าติดตามมากกว่านี้มันจะเป็นอะไรที่แบบครบเครื่องมากๆไอ้ตรงนี้ผมหักคะแนนนิดๆหน่อยๆอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเล็กๆนะฮะเป็นอะไรที่แบบว่ามันดูแล้วแบบมันทำให้หนังแบบดิ่งลงนิดนึงในช่วงแรกถ้าไม่มีฉากแอคชั่นช่วงท้าย เทขึ้นมานะมึงเจอกันแน่เจอกูด่าแน่เรื่องนี้อะไรทำนองนั้นส่วนเรื่องนักแสดงอย่าง John Wick นะฮะซึ่งตอนแรกคิดว่าคีนูรีฟเนี่ยแสดงแข็งๆนะฮะภาคแรกเนี่ยเคยผมรู้สึกว่าผมเคยด่าเขาไว้ว่าภาคแรกเนี่ยรู้สึกว่าคีนูรีฟเนี่ยโอ้โหแสดงแข็งมากเลยแต่พอดูภาคเนี้ยลองสังเกตดูดีๆนะฮะความทึ่มๆถือปืนเดินวิ่งดูอึดอัดเก้งๆก้างๆเนี่ยดูๆไปมันเป็นเอกลักษณ์ของ John Wick ไปซะแล้วนะฮะทำให้แบบการแสดงของคีนูรีฟเนี่ยกลายเป็นจุดเกิดเป็นเอกลักษณ์ไปในตัวเลยไอตอนภาคแรกผมเคยด่าไว้แต่พอภาคนี้เออเอาเฮ้ยมันเข้ากับเอกลักษณ์ของ John Wick ไปแล้วนะฮะเดินเก้งก้างชักปืนแบบไม่ค่อยแบบ ถนัดถนีมากนักอะแต่กลายเป็นเขาเก่งอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วฮะสำหรับภาคนี้ที่ได้ดูนะส่วนเรื่องนักแสดงคนอื่นก็ดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะแบบไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่ผมไม่ค่อยรู้จักใครเลยนะในเรื่องนี้ก็ข้ามๆไปแล้วกันก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับผมเนี่ยเป็นหนังภาคต่อที่ถ้าใครหลายๆคนคาดหวังว่าภาคนี้จะทำได้มันและดีเหมือนเดิมเนี่ยคือคุณคิดไม่ผิดแล้วนะฮะโอ้โหระห่ำชิบหายเผลอๆผมชอบมากกว่าภาคแรกเยอะด้วยนะฮะเพราะว่าหนังภาคนี้จัดเต็มในเรื่องฉากแอคชั่นมากกว่าเดิมคงจะเป็นเพราะว่าภาคแรกเนี่ยทุนยังน้อยอยู่พอมาภาคนี้ภาคแรกทำรายได้ถล่มทลายก็แบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะแอคชั่นนี่ขอย้ำเลยว่าสุดๆแล้วแล้วเนื้อเรื่องในเรื่องนี้ยังขยายความเกี่ยวกับองค์กรที่พระเอกทำงานอีกด้วยนะฮะว่าแบบที่เคยสงสัยภาคแรกว่าไอ้ safe house Continental อะไรในโรงโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไรอย่างเงี้ยภาคแรกขยายความขึ้นมาเยอะเลยนะฮะให้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับจักรวาลของ John Wick เยอะมากก็ต้องบอกว่าดูเอามันสัตว์นะฮะแล้วมันสัตว์จริงๆนะฮะใครอยากดูอะไรแบบสะใจกระแทกอารมณ์คิวบูแอคชั่นสวยๆเชิญเลยครับเรื่องนี้ตอบโจทย์คุณได้แน่นอนเยโดสะใจมาถึงการให้คะแนนครับหนังเรื่องนี้ผมให้ไปเลยนะครับ เก้าจุดห้า เต็มสิบนะฮะต้องบอกว่าแค่เอาความมันอย่างเดียวก็โคตรมันแล้วนะฮะแต่ผมขอหักคะแนน ศูนย์จุดห้า ตรงที่แบบช่วงแรกเนี่ยมันน่าเบื่อไปหน่อยนะมันเหนื่อยมากเกินไปนิดนึงไม่งั้นจะเป็นหนังแอคชั่นที่ดูแล้ว perfect สัสๆรัสเซียเลย มาสู่ช่วง spoil เอามันนะฮะช่วงนี้มี spoil นะฮะใครที่ยังไม่ได้ดูหนังไม่ควรฟังต่อเลยนะฮะย้ำไว้ก่อนเลยนะภาคนี้พระเอกก็ยังเทพอยู่เหมือนเคยนะโอ้โหเก่งเวอร์ชิบหายฆ่าคนเป็นผักปลาเลยไม่รู้ในเรื่องนี่พี่แกยัดกระสุนไปกี่ศพนะฮะใครนับได้บ้างว่าพี่ John Wick แกฆ่าไปกี่ศพนะในเรื่องนี้ ไอ้เหี้ยนะฆ่าคนอื่นๆนี่กลายเป็นกระจอกไปเลยอ่ะมีแต่พี่ดำนี่แหละฮะที่โผล่มาแล้วแบบดูจะสูสีกับพี่ John Wick มากที่สุดนะฮะอยากจะรู้จริงๆนะฮะว่าในจักรวาลเนี่ยจะมีคนมาหยุด John Wick ได้หรือเปล่านะจักรวาลของโลก John Wick เนี่ยสุดติ่งเลยผมอยากจะเห็นหนังแบบนี้มานานแล้วฮะฉากต่อสู้ที่แบบพระเอกมีคู่ปรับที่แบบสู้กันแล้วสูสีมากๆระหว่างพระเอกกับตัวโกงเนี่ยคือไอ้ฉากเนี้ยผมชอบมากเลยนะครับระหว่าง John Wick ที่สู้กับไอ้ดำๆน่ะใช่หัวโล้นๆน่ะที่ไปแก้แค้นให้เจ้านายต้องบอกว่าสู้กันแบบสูสีแล้วลุ้นกันแบบมันมากๆนะลุ้นสัสๆอ่ะได้ feel ที่แบบสู้กันที่สูสีมากๆกว่าจะกินกันลงระห่ำชิบหายทั้งยิงทั้งฟัดกันอะไรอย่างเงี้ยวัดวิชากันเลยอย่างเงี้ยชอบมากนะเป็นอะไรที่สู้กันเหมือน last boss อ่ะ ถึกมากตอนจบแม่งเป็นอะไรที่สะใจชิบหายเลยนะฮะ John Wick กูบอกทนไม่ไหวแล้วฮะเข้าไปในโรงแรมก็โรงแรมเบอร์ที่จริงเขามีกฎห้ามทะเลาะกันหรือว่าห้ามยิงในโรงแรมนะฮะแต่ John Wick ไม่สนยิงเป่ากระบาลตัวโกงตายแม่งเลยกดก็กดเถอะแม่งไม่รู้ไม่ชี้นะครับยิงเลยฮะผ่ากดเลยนะต้องบอกว่า John Wick โหดสัตว์งานนี้มีผลกระทบแน่นอนนะฮะภาคสามเนี่ยรอดูได้เลยนะฮะว่า John Wick เขาจะโดนล่ายังไงแล้วแบบโดนขึ้นค่าหัวล่าทั่วโลกเลยอย่างเงี้ยจะไปหลบตรงไหนวะเนี่ยภาคสามเนี่ยอยากดูเร็วๆเลยนะฮะอันนี้ก็ต้องรออีกประมาณ สองสาม ปีเลยผมว่านะเรื่องนี้นะฮะใครสังเกตดีๆนะฮะลูกจ๊อกหน้าซ้ำกันเยอะชิบหายไอตัวที่มาสู้กับ John Wick นะฮะแต่ละคนที่แบบเข้าซีนบูบูอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครแบบสังเกตดีๆนะฮะหน้าซ้ำกันเยอะมากนะจะเห็นหน้าซ้ำๆโผล่มาให้ John Wick อัดอยู่เรื่อยอ่ะผมเห็นประมาณ สองสาม คนนะหน้าแบบเดิมๆอ่ะอันนี้ก็ต้องบอกว่า John Wick เขาฆ่าเยอะเกินไปนะฮะหา stunt มาไม่ทันมั้งในหน้าแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย หาดีเหมือนกันนะหนังยังไม่ลืมบุญคุณน้องหมานะฮะที่ทำให้หนังเรื่องนี้เกิดได้จากภาคแรกนะฮะภาคนี้พระเอกก็ยังเอาหมามาเลี้ยงเช่นเคยนะฮะแต่แทบไม่มีบทอะไรเหมือนเอามาให้คนดูดูแล้วคิดถึงเฉยๆเกี่ยวกับบทน้องหมานี่เองก็ไม่รู้ว่าเป็นหมาตัวเดิมมาแสดงหรือเปล่านะฮะสำหรับพิทบูตัวนี้นะฮะ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวหนังเรื่อง John Wick Chapter ทู นะฮะชอบอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ทางช่อง YouTube ของผมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ก็ได้นะครับว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นให้คะแนนกันได้นะฮะว่าให้กี่คะแนนก็ไม่ชอบยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเป็นการรีวิวแบบสไตล์บ้านๆกับผม Mr.Glass นะฮะบ่นๆขำๆกันไปแหละไว้เจอกันใหม่หนังเรื่องหน้าแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ